ช่วงสิ้นเดือนเนี่ยอัจฉริยะจะถูกดำเนินคดีเยอะแยะมากมายคือตอนนี้อัจฉริยะหน้าตาแกก็ไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ตอนนี้อัจฉริยะเครียดไม่ใช่กลัวโดนยิงหรอกอัจฉริยะจะเครียดมากตอนนี้ถึงขนาดออกอาการสั่งเสียลูกเมียแล้ว แต่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะผมก็แจ้งไว้คิดว่าผมแจ้งไม่น่าจะถึงสิบคดีแล้วเพราะเอาสักห้าคดีก็พอละอัจฉริยะก็คดีละสองปีอะไรเงี้ยก็เราเพื่อนกันก็จัดแค่ห้าพออ่าไม่น่าเกิน แต่ทราบมาว่าหลังจากมีการฟ้องคดีแล้วเนี่ยนะครับนะคดีแตงโมเนี่ย นะมีการเผาร่างวันพรุ่งนี้แล้วก็ฟ้องคดีแตงโมช่วงสิ้นเดือนเนี่ยอัจฉริยะจะถูกดำเนินคดีเยอะแยะมากมาย นะครับคือตอนนี้อัจฉริยะหน้าตาแกก็ไม่ค่อยดีแล้วล่ะเพราะว่าแกจะต้องถูกดำเนินคดีเยอะ นะนะเชื่อผมเนี่ยคดีบานเลย ตอนนี้อัจฉริยะเครียดไม่ใช่กลัวโดนยิงหรอก นะผมคิดเอาเองนะคิดว่ากลัวติดคุกหรือเปล่าเพราะคดีเยอะแยะ นะทั้งหมิ่นประมาทดูหมิ่นเจ้าพนักงานพรบคอมเอ่ออะไรอ่ะเอ่อแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นอะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย คดีความที่จะตามมาเนี่ยนะกับคุณอัจฉริยะอันนี้ผมพูดตรงๆนะ นะใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่สิ่งที่ผมพูดนะเป็นจริงหมดจะถูกดำเนินคดีเยอะ มากมายเลยอัจฉริยะจะเครียดมากตอนนี้ถึงขนาดออกอาการสั่งเสียลูกเมียแล้วเพราะว่าอะไรคดีความมันเยอะ นะครับแล้วก็แกเนี่ยจะโดนอยู่คนเดียวเป็นหลักนอกนั้นเนี่ยอย่างสสเต้อะไรแกก็ถอยไปแล้วแกก็รู้ว่าเดี๋ยวคดีจะมา แสงเสริงแกก็จ้าไปหมดจนตากผ้าไม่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 แห้งแล้ว เหลือแต่อัจฉริยะนะครับ นะแม่ทัพคนสุดท้าย นะครับคดีความเยอะ หน้าตาแกแกดูหน้าตาแกแย่ นะเครียดหน้าตาเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกอัจฉริยะทำไมหน้าตาเครียดเนี่ยมันต้องเครียดอยู่แล้ว แต่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะผมก็แจ้งไว้ผมคิดว่าผมแจ้งไม่น่าจะถึงสิบคดีแล้วเพราะเอาสักห้าคดีก็พอละอัจฉริยะก็คดีละสองปีอะไรเงี้ยก็เราเพื่อนกันก็จัดแค่ห้าพออ่าไม่น่าเกินว่าจะเอาสักขนาดนะไม่เป็นไรหรอกอัจฉริยะเขาบอกเขาไม่กลัวติดคุก นะอ่านะใครจะแจ้งความอะไรก็ได้ให้แจ้งมาเลยฟ้องมาก็ฟ้องเลยคือเขาท้ามาผมก็จัดให้เพราะเราเป็นเพื่อนกันเราก็จัดไปเอาด่ามาก็จัดไปจัดไปคือก็ เราเป็นเพื่อนรักกันนะเราก็มีเวลาก็ไปแจ้งนะอ่าเพราะเป็นเพื่อนกันอัจฉริยะไม่กลัวติดคุกอย่าไปห่วงเขาเลยคุกตารางอะไรเนี่ยเขาดูเรื่องเล็ก เชื่อผมละจุกรู นะครับสบายสบาย ส่วนในคนที่กำลังด่าผมหรือใครใน ในเพจผมเนี่ยผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์แต่จะมีทีมงานคอยแคปไว้ แคปแล้วก็ไปแจ้งความแจ้งความนะครับ ด่ามาก็แจ้งความแจ้งความก็ส่งศาลไป แค่นั้นไม่มีอะไรทำผิดก็ติดคุกถ้าไม่ได้ทำก็รอด เห็นนะจุกรูใครมีปัญหาข้อกฎหมาย ใครไม่รับความเป็นธรรมติดต่อราชการโรงพักหรืออะไรต่างๆนะอะไรก็แล้วแต่ที่นะเรื่องหนี้เรื่องสิน นะฮะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ